ชมคะยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางชาวบ้านหัวหนองชุมชนสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ต้องกางเต็นท์นอนริมถนนค่ะเนื่องจากบ้านยังชื้นและมีโคลนจากเหตุน้ำท่วมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือค่ะ สภาพบ้านของชาวชุมชนบ้านหัวหนองค่ะและชุมชนสถานีรถไฟในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีน้ำท่วมขังบางส่วนโดยชาวชุมชนส่วนใหญ่ค่ะยังต้องกางเต็นท์นอนริมถนนและนำเสื้อผ้าและสิ่งของเครื่องใช้นำมาทำความสะอาดและซักเสื้อผ้าตากแดดไว้แม้ว่าบางจุดค่ะระดับน้ำจะลดลงแล้วแต่ก็ยังมีโคลนสะสมอยู่ทำให้เข้าอยู่อาศัยไม่ได้มานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะเบื้องต้นก็มีหน่วยงานราชการเข้ามาดูแลและสูบน้ำที่ท่วมขังให้แต่ยังคงต้องล้างทำความสะอาดบ้านก่อนถึงจะย้ายเข้าไปพักได้ค่ะซึ่งก็มีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจำนวนสิบสี่หลังค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังคงมีขยะจำนวนมากที่กองอยู่ตามริมถนนและที่ว่างรวมทั้งตามป่าช้าตามชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ยังไม่สามารถนำออกไปทิ้งได้ส่วนใหญ่ก็เป็นที่นอนเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงเสื้อผ้าของใช้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมโดยเจ้าหน้าที่จะเร่งนำออกมาทิ้งยังสวนสาธารณะบนที่บนพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อนำออกไปทิ้งที่บ่อขยะในอำเภอฮอดต่อไปค่ะ ก็